ตลอดนัว เดี๋ยวนะ ว่าเอาเห็ดมาให้พี่เขาแล้วก็ตัดขาเห็ด เลยนะคะตัดกันน้อยหนึ่ง ตัดสักหน่อยหนึ่ง เอากระดาษรองไหมพี่
ต้อง
เอาตรงพื้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่เอาให้ เดี๋ยวพี่เอาให้
สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะลองมาเดินเอ้ยจะลองมาเดินดูเห็ดนะจ๊ะก็จะเดินแค่ข้างๆทางนี่แหละจ้ะเนาะ เมื่อกี้เดินไปแล้วไม่ได้เอาตะกร้าไปจ้ะ ก็ได้มานี่ค่ะเดี๋ยวนะเอาให้ดู นี่จ้ะ เริ่มออกแล้วจ้ะ นี่ เริ่มออกแล้วแล้วก็มีดอกเล็กๆอีกจ้ะเดี๋ยวเอาให้ดูในตะกร้าเลยจ้ะกำลังออกตุปุตุปิจ้ะ นี่จ้ะ กำลังออกตุปุตุปิ <laughs> เล็กนิดเดียวเองเดี๋ยว ไปดูกันนะคะเดี๋ยวจะดูเอาให้ใหญ่กว่านี้นะคะนี่จ้ะไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดถ่านนะคะนี่ นี่จ้ะเห็ดถ่าน ต้องมองดูดีๆจ้ะ เพราะมันกำลังจะออกนะคะ เมื่อกี้เอื้อยเห็นอยู่ เมื่อกี้เอื้อยกลับไปเอากล้องมา เห็นอยู่จ้ะ เดี๋ยว ต้องดูให้ดีๆ จ้ะเราเจอแล้วมาเจอกันนะคะ นี่จ้ะนี่ อย่างนี้ก็เอาได้อยู่นะคะใหญ่ดู คือเราจะไม่ตัด เมื่อกี้ไม่ได้เอากล้องไม่ได้เอามีดมา นี่จ้ะ ตัดไปอย่างนี้นะจ๊ะมันจะได้เหลือเชื้อไว้นี่ค่ะ นี่ กบ แล้วก็นี่จ้ะนี่ ก็ตัดเข้าไปเหมือนกันนะคะนี่ นี่จ้ะ นี่ กบ ดอกนี้มุดอยู่นะเนี่ย ต้องเอามันขึ้นมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตัดนะคะนี่ จ้ะ นี่จ้ะ ก็ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย อุ้ยดูดอกนี้อ่ะ อุ้ยสวยมากเลยดอกนี้ดู นี่จ้ะ โอ้ นี่จ้ะดู อุ้ยนี่ค่ะ ดู ใหญ่ด้วยจ้ะ นี่ ตัดออกเลยนี่ค่ะ นี่ เราจะไม่เอาเข้าไปนะคะ เหลือให้เชื้อไว้เขามั่งนะคะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็นี่จ้ะกำลังออกตะปุตะปีนะคะ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังอุ้ยหมดเลย มือไปโดนเลย นี่จ้ะ นี่ ไม่ถอนรากถอนโคนเขาขึ้นมานะคะ แค่นี้พอ ออกเล็กๆอยู่ก็มีนะคะนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ก็ไปอย่างเดิม ให้เขาโตนะคะ นี่ดอกนึงนะนี่ จ้ะ จ้ะ กะมาลองดูเฉยๆจ้ะ มาดูว่ามันออกหรือยัง ออกแล้วจ้ะ ออกแล้วจ้า นี่ดอกนึงค่ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้านี่ อุ้ย อุ้ยดูดอกนี้ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ ดูดอกนี้ค่ะ โอ้ยดู นี่ นี่ค่ะ โอ้ยเดี๋ยว ตัดรากเขาออกก่อนนะ อืมนี่จ้ะ เดี๋ยวตัดไม่ถนัดนะคะ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยตัดนะคะเนี่ยค่ะ นี่จ้า ดอกเบลเลอร์เลย นี่จ้ะ โอ้โหนี่ นี่จ้ะ นี่ จ้า โอ้นี่ค่ะ ดู ดอกใหญ่มากค่ะ นี่จ้า ตัดไอ้นี่เขาออกก่อนนะคะ สวยด้วยค่ะนี่จ้ะ ดูดู นี่จ้า เสียดายดอกนี้นะคะ เสียดายดอกนี้จ้ะเน่าแล้ว นี่จ้ะเน่าแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกดอกนึง ไม่รู้ได้ป่ะนี่ ดอกนี้จ้านี่ นี่จ้ะ โอ้นี่ก็เน่าแล้วจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งนี่แหละจ้ะ เน่าแล้ว ให้เป็นปุ๋ย เจอคู่แฝดค่ะ โชคดีเอ้ยมันมาดูเลยนะคะเนี่ยมาเกือบทุกวันแถวเนี้ยเอา ดูดิแป๊บเดียวโตมาแล้วเห็ด นี่ค่ะ โอ้โห นี่จ้ะ หมดเลย แยกออกจากกันไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาดินออกหน่อยนะครับ นี่จ้ะ โอ้สวยค่ะ นี่ ป่าตรงนี้ออกแล้วจ้ะ นี่ นี่จ้านี่ สวยๆๆนี่ค่ะ เมื่อกี้ได้มาดอก ลืมถ่าย <laughs> ลืมกดกะ ลืมกดลืมกด อันนี้ดอกเล็กยังเล็กๆอยู่เลยจ้ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เจอดอกหนึ่งไม่ได้กด ไม่ได้กดกล้อง ว่ากดกล้องแล้วว่างั้น ไม่ได้กด เจอเห็ดผึ้งเนยค่ะ นี่จ้ะเห็ดผึ้งเนย หลายดอกอยู่เหมือนกันนะคะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ดีไหมอันนี้ไม่ดี เอาดอกนี้นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะนี่ ค่อยเอาไปตัด เราก็ไม่ได้แบบเอาโคนเขาขึ้นมาด้วย นี่จ้ะ เก็บแบบเงียบๆนะจ๊ะ ไม่มีเสียงเนี่ย คนเดียวนี่ จ้ะ นี่จ้า นี่จ้า เข้าไปตัดนะ ลบเร็วก่อน เนี่ย กลัว อยู่ไม่ไกลทางไงแหละแต่ก็กลัวนี่ค่ะ นี่จ้ะ เล็กๆเอาไว้ก่อน ตรงนี้เป็นกลุ่มนะดูว่านี่ค่ะ เป็นกลุ่มเลยจ้ะ นี่ สามสี่ดอกเรียงกันเลย นี่จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเหยียบอ่ะ นี่ดอกนึงนะนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวไอ้ค่อยไป นั่งตัดข้างนอกนะคะขอเด็ดๆไปก่อนนะ เดี๋ยวไปตัดที่หลังเอา เดี๋ยวจะไปนั่งตัดตรงรถจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไม่ต้องลดหรอก ตรงป่าเลยเดี๋ยวโยนเชือกเข้ามา อันไหนตัดได้ก็ตัดไปเลยจ้ะนี่ เนาะนี่ ตัดเข้าไปเลยก็ได้ค่ะนี่ กลัวจะไม่ได้อรรถรส ก็เลยต้องหยิบขึ้นมาจ้ะ กำลังออกเล็กๆอีกนะเดี๋ยวค่อย มาเก็บจ้ะ นี่จ้ะ นี่ กำลังจะโผล่ๆขึ้นมาต้องดูให้ดีจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ อันนี้ นี่ต้องมีด มีด แน่น นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ ตะปุตะปิ เอาขึ้นมาอย่างนี้จ้ะนี่ เชือกเขาก็ยังอยู่ จ้ะ นี่ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ๊ย ไม่เป็นไรจ้ะนี่ ได้มานี่เนาะนี่ ดอกนี้จ้ะ โอ้ยฝนก็ตก เห็ดก็สิเอา นี่จ้ะ นี่ จ้ะ กวางข้างนึง ข้างนี้กวางนิดหน่อย นี่จ้ะ ก็เป็นอย่างนี้ ฝนก็ตกจ้ะนี่ที่ได้มาเนาะ นี่จ้ะแต่เดินดูหายนิดนะฝนก็ตก จ้ะ ตัวอะไรกินสกุลเลยค่ะ นี่จ้ะ อุ้ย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 หัวแตกอุ้ย จะได้อีกอันหนึ่งหัวแตก นี่ นี่จ้ะ มือไปโดนมัน อันนี้เอาไว้ก่อน โอ้ย กำลังออกค่ะเห็ดกำลังออกนะคะนี่ นี่จ้ะนี่ จ้ะ ตัดตูดทันมั่งไม่ทันมั่งก็ อย่าว่ากันนะนี่ เอามีดจ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะเหมือนหน่อไม้เลย นี่จ้ะ แต่นี่ก็เล็กเกินก็ ยังไม่เอานะคะนี่ พอเจอใหญ่แล้วเราก็ไม่เอาเล็กๆเราก็เอามันไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ โอ้โหดูนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวค่อยไปตัดข้างนอกนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็นี่จ้ะดอกเบลเลอร์เลยจ้ะตกใจ ตกใจเมื่อกี้นี่จ้ะ มีลูก เป็นอันเล็กกันนะคะ ฝนก็ตก ขอเก็บเก็บก่อนนะคะ บางอันก็ตัดไม่ทันนะคะ โอ้โห จ้ะ นี่จ้ะ ไม่รู้ว่าออกแล้วอย่างนี้ ชวนเพื่อนมาหาด้วยสักดี ไม่รู้ว่ามันออกจ้ะ ก็ลองลองมาสุ่มๆดู จ้ะ รีบ ฝนตก ก้นเปียก กำลังออกเยอะแยะ กำลังออกเล็กๆเล็กๆ จ้ะ นี่จ้าอีกดอกนึงนะคะนี่ นี่จ้ะ นี่ ยาวเฟ้ยเลยเดี๋ยวมีดตัดก่อน ตัดออกแล้วนะคะ ดอกยาวเฟ้ยเลย นี่จ้าเห็ดที่ได้มาวันนี้นะเดี๋ยวจะไปตัดขากันจ้าไปไปดูกันเลยนะคะ ว่าเอาเห็ดมาให้พี่เขาแล้วก็ตัดขาเห็ด เลยนะคะตัดกันน้อยหนึ่ง ตัดสักหน่อยหนึ่ง เอากระดาษรองไหมพี่
ต้อง
เอาตรงพื้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่เอาให้ เดี๋ยวพี่เอาให้
นี่ดูดิ เต็มตะกร้าเลยจ้ะเห็นไหมเนี่ยโอ้โหลองไปดูกันแล้วค่ะเซิร์ฟเซิร์ฟ
เอาเลยไปโอ้โห
เซิร์ฟเซิร์ฟเลยอะได้มาเลย
หนูนั่งข้างบนนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ มันตัดยากอะดิ
เหรอ
มันจะไอ้มันจะเลอะค่ะเดี๋ยวหนูนี่แหละ
เลอะไม่เห็นเป็นไรเลย
กล้องมันจะตั้งได้มั้งข้างบน
เอาจักแล้ว
นี่
ตามสบาย
นี่แหละนี่ ไม่ต้องเห็นเอื้อยหรอกเด้อนี่
ตามสบายลูกเฮ้ย
เอาสบาย
ถ้ามันยากอะ
หนูจะเอาตัดแค่นิดเดียวให้เขาเห็นแค่นั้นแหละ
เออ
แล้วเดี๋ยวก็จบ
โอ้ดอก นี่แหละเห็ดเดนมาร์กบอกแม่เลย
เห็ดเดนมาร์ก
เอาไป
จ้ะขอบคุณค่ะโอ้โห พี่สาวบริการอย่างดี ตัดเสร็จแล้วก็จะให้พี่ก็เลยนะคะเพราะว่า พอเอาไปหรอกจ้ะ
เอาลูกอ่ะ กินไปกินข้าว ไข่เจียวร้อนๆทอดหมูยอ
ดูสิ ดูสินี่ เริ่มออกแล้วนะคะนี่ เริ่มออกแล้วจ้า เดี๋ยวเอื้อยก็จะเอานี้ไปทิ้งตามป่าให้มันเป็นเชื้อต่อไป จะตัดให้ดูสักน้อยนึงนะคะ เดี๋ยวว่าว่า ว่าเลย เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูเนาะ ดูดอกนี้เลย โอ้สวยดูดอก เดี๋ยวคนอื่นรอก่อน พี่เอาหมดเลยไหมคะเนี่ย
จ๋า
เอาหมดเลยไหมคะเนี่ย
เอา
มันเริ่มออกก็แล้วเดี๋ยวให้คนอื่นให้เขารอก่อน นี่ดู ไอ้น้องบอกให้เอาไปแลกของกินเขาอู้ดูดอกนี่
ใครบอกให้แลกของ
ไอ้น้องก็ทำพวกไอ้ไส้กรอกอะไรขายเงี้ย
อ๋อ
ไส้กรอกกุนเชียงอะไรเงี้ย เสียดาย ไม่เอาออกเยอะหรอกเสียดาย ให้เขาตัดเองใหม่ ดอกนี้ดู ไป ก็เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะเนาะ ตัดเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีจ้านี่ นี่จ้าเห็ดที่ตัดเสร็จแล้วเนาะนี่ค่ะ ก็ไม่ได้พิธีรีตองอะไรแล้วค่ะเพราะว่าอยู่บ้านพี่เขาเนาะ เอาแค่นี้แหละค่ะ อันนี้เอ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะนานแล้วไม่ได้ลงคลิป <laughs> เออมีคลิปลงแล้วจ้ะ ขอทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะขอให้ทุกคนปราศจากโควิดจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เอ้ยจ้าสวัสดีค่ะ